บุคคลภายนอกห้ามเข้านะครับ ส่วนด้านซ้ายไม่ได้เป็นเนอร์เซอรี่พันธุ์ปาล์มนะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนด้านขวามือที่อยู่กระถางต้นใหญ่ๆนี้เป็นต้นชวนชมนะครับ
อืม
ชวนชมก็จะมีทั้งโชว์ดอกแล้วก็โชว์ลำต้นนะครับ แล้วก็โชว์รากนะครับ
นาบุญเห็นต้นไม้ไหมครับ
ส่วนด้านหน้าขวามือเป็นเรือนเนอร์เซอรี่ชวนชมนะครับชวนชมก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีอยู่500สายพันธุ์นะครับ
ต้นหนึ่งคือสิหลายหมื่น
ส่วนที่มีเชือกแขวนๆเลยเป็น
อืม
รากมันเท่มาก
วิธีการตกแต่งรากนะครับ
อืมรากสวย
จะตัดรากเล็กออกนะครับ ให้เหลือแต่รากโตๆนะครับลงมาจับที่กระถางนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นอะไรที่อยู่ในกรงเหล็กตัวนี้เป็นมะพร้าวทะเลนะครับ เป็นต้นไม้ที่เมล็ดที่นะครับนำเข้าจากหมู่เกาะชีเชลนะครับ ว่ามันจะเป็นชวนชมรากสีทองนะครับ
โอ้สวยจังเลย
เมล็ดใหญ่
สีทอง
ส่วนด้านขวามันจะเป็นเนอร์เซอรี่ไม้ดอกนะครับ เป็นเนอร์เซอรี่โปยเซียนนะครับ
สวยเยอะแยะจังเลยสวยจังเลย อืมดูดิ
ส่วนสองข้างทางนี้เป็นเนอร์เซอรี่สับปะรดสีนะครับ สับปะรดสีก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งสายพันธุ์โชว์ดอกแล้วก็สายพันธุ์โชว์ใบนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันที่ใบนะครับ กระถางนะครับ ส่วนกระถางสองข้างทางนี้เป็นกระถางที่แปลกนะครับ เป็นกระถางดินเผานะครับ เรามีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านปั้นกระถางนะครับ ก็เรามีโรงปั้นกระถางเองนะครับ
มีหลายหน้ามากเลย
จะมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ส่วนด้านหน้าเราเป็นเนอร์เซอรี่ตะบองเพชรนะครับ ก็จะมีตะบองเพชรใหญ่ตะบองเพชร
คนทำน่าจะรวยมากเลย
ดูดีนะดาบักกะวองเพชร
ยักษ์นะครับ ส่วนที่มีสีอยู่สองข้างทางก็เป็นตะบองเพชรหัวสีนะครับ
คนทำน่าจะรวยมากเลยอ่ะ
อือฮะ
เราได้นำตะบองเพชรหัวสีนะครับ มาจัดไว้ตรงนี้นะครับ 100,000 ต้นนะครับเพื่อลูกค้านั่งรถเข้า
กระบองเพชรกินได้ด้วยนะ
อือ
มาเที่ยว
บาง
ฮะ
ชมจะได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ
ชนิดอ่ะชนิดบางอันอ่ะ
โอ้ยงามเนาะ
สวยเหมือนกับต้นทิวลิปนะครับ จากประเทศฮอลแลนด์นะครับ ส่วนที่ขายก็มีนะครับที่การ์เด้นเซ็นเตอร์นะครับทางเข้าชานชาลานะครับ
สวยอ่ะเลี้ยงสวยมากเลย
แต่ก็จะเป็นบางสายพันธุ์นะครับ
โอ้สวย
ลูกค้าจะมองไปด้านซ้ายมือนะครับตะบองเพชรหัวสีนะครับเพชรสวยเหมือนกระทงทิวลิปนะครับ
อืมสวยนดาดูดิตรงนี้สวยมากเลย
ขวามือเราตอนนี้เป็นตะบองเพชรถ่านนะครับหรือว่าจะเป็นสวนถ่านนะครับ
เหมือนดอกไม้อันนั้นเลยอะ
เออบ แนมไปงามงาม
ส่วนด้านซ้ายมือเราเป็นนงนุชสวนนานาพันธุ์นะครับก็มีพันไม้หลากหลายชนิดนะครับ
ดูนะบุญ
มีมากกว่า200สายพันธุ์นะครับ
เห็นไหม
เป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เราก็ประดับไปด้วยนกฟลามิงโก้นะครับ ดำๆต้นนี้เป็นต้นปงแมคโครซาเมียนะครับ นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นต้นสีขาวๆต้นนี้จะเป็นต้นนุ่นนะครับ นำเข้าจากประเทศปารากวัยนะครับ
โอ้ เท่จังเลย
ซ้ายมือจะมีสวนบัวนะครับเราได้รวบรวมพันธุ์บัวนะครับ มาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ภูเขาไดโนเสาร์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับไดโนเสาร์เยอะครับ ด้านหน้าเราจะเข้าสู่หุบเขาไดโนเสาร์นะครับ
อุ้ยนดาดูภูเขา
มีไดโนเสาร์อยู่500